สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พ่อใหญ่ส่องพระบ้าน มีโอกาสมาพบปะ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้ผมได้นำพระสมเด็จวัดระฆัง ยุคปลาย มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนๆนะครับ สมเด็จวัดระฆังยุคปลาย เป็นบล็อกพิมพ์ของหลวง วิจารณ์เจรนัย เนื้อ ปูนเปลือกหอย แก่มวลสารผงพุทธคุณ ผงมหาราช ผงปัทมัง ผงตรีนิสิงเห แล้วก็ผงอิทธิเจนะครับเพื่อนๆ วันนะมวลสารของสมเด็จวัดระฆัง ยุคปลายเราก็จะไม่ค่อยเห็น เม็ดแดง ซึ่งเป็น เศษอิฐ พระ ซุ้มกอกำแพง เราจะไม่ค่อยได้เห็นนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าเราจะเห็น รากเกสรดอกไม้ รากดอกไม้ว่านร้อยแปด เข้ามาค่อนข้างเยอะในยุคปลายนะครับ เนื่องจากว่า ยุคปลายนี้ เศษเม็ดแดง อิฐพระซุ้มกอ ไม่ค่อยมีแล้ว เจ้าพระคุณท่านก็จะผสมมากด้วย ผงพุทธคุณ เกสร ดอกไม้ ที่ญาติโยมมาไหว้พระ เจ้าพระคุณท่านก็จะนำมาตากแดดบดละเอียด แล้วก็นำมาเป็นมวลสาร ดังนั้นนะครับพระบางบางบล็อกพิมพ์บางรุ่นในยุคปลายนี้ มักจะเบานะครับ เบาค่อนข้างเบา และ ดูเนื้อพระก็จะเหมือน เหมือนมี มวลสารที่เป็น เกสรดอกไม้ รากดอกไม้ ชนิดต่างๆปะปนอยู่ในเนื้อพระนะครับเพื่อนๆจับดูแล้วนี่สัมผัสได้นะครับหนึกนุ่ม แล้วก็เบาเป็นพิเศษนะครับเพื่อนๆเหมือนองค์ที่ผมถืออยู่นี้นะครับ ดู เส้นขอบ ระฆังก็จะอวบนูนใหญ่นะครับเพื่อนๆยุคปลายของช่างหลวง วิจารณ์เจรไนย เส้นมะครับพิมพ์ก็จะชัดเจนนะครับเพื่อนๆ ซุ้มระฆัง ท่านก็จะใหญ่เป็นพิเศษเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ เกศจดที่ซุ้มระฆัง ลักษณะเกศก็เป็นเหมือนกลวยนะครับเพื่อนๆกลวย จดที่ซุ้มระฆัง นะครับ แล้วก็ข้างในนะครับเพื่อนๆข้างในซอกรักแร้ก็จะหดย่น ม้วนเข้าไปข้างใน ซอกแขนนะครับเห็นชัด ขาวขาวนี่เป็นเป็นคราบอนาคไนนะครับเพื่อนๆแต่ข้างนอกนี่คราบ แคนไซนะครับ ข้างนอกนี้ ดูเนื้อพระนะครับเหมือน เหมือนกับเป็น ผงใบไม้ผงดอกไม้เลยนะครับเพื่อนๆเห็นชัดนะครับ เบามากนะครับองค์นี้ ไม่หนามากนะครับ ดูเกศนะครับ อ่อนยุบลงไปหาเนื้อผิวพระแล้วก็ตวัดขึ้นมาข้างบน แล้วก็มีหูสองข้างด้วยนะครับมองด้านหน้านี้ไม่ค่อยเห็นนะครับเพื่อนๆ แต่ถ้ามองข้างนี้ชัดนะครับ แปลกทีเดียว พระพักก็ลักษณะผลมะตูมเลยนะครับ ส่วนวนะก็จะออกเหมือนสี ก้านมะลิแห้งนะครับเพื่อนๆ ส่วนขาตรงนี้นะครับ ที่ผมชอบดูนะครับก็จะตรงกับแขนที่ทิ้งลงมา ตรงนี้นะครับ ก็ เพื่อนๆก็อาจจะคิดว่าไม่เป็นไรแต่โดยส่วนตัวที่ ค้นคว้าตำราเจอก็บอกว่าพิมพ์ใหญ่ ชาจีวรนี้ก็ต้องแขนต้องสังเกตส่องดูว่าขา ที่ท่านพาด มาบนเส้น นิสีธนะหรือเส้นผ้าทิพย์นี้จะต้องตรงกับแขน ด้านซ้ายเราขวาองค์พระที่ทิ้งลงมานะครับเพื่อนๆตรงนี้ อันนี้เรียกว่าเส้นผ้าทิพย์นี่ก็นิสีธนะฐานมี สองฐานยั้งขึ้นมานะครับ ลักษณะเป็นโคมขวานเลยนะครับเพื่อนๆดูฐานตรงนี้นะครับ ดูเป็น ลักษณะว่านร้อยแปดนะครับเพื่อนๆดูเป็นเกสรดอกไม้ แล้วก็ ไม้มงคล ที่ ญาติโยมมาถวายพระแล้วเจ้าพระคุณก็นำมาตากแห้งแล้วก็บดเป็นมวลสารนะครับเพื่อนๆองค์นี้นะครับ ด้านหลังนี้จะเห็น เหมือนลักษณะเหมือนเม็ดข้าวสารนะครับเพื่อนๆตรงนี้นะครับ ที่ผมชี้นี่นะครับเหมือนเหมือนเม็ดข้าวสารนะครับ ก็มีมาในประวัตินะครับ เจ้าพระคุณท่านฉันคำไหนอร่อยท่านพิจารณา การฉัน อาหารท่านก็จะเหลือไว้ส่วนหนึ่งเพื่อผสมเป็นมวลสารนะครับเพื่อนๆอันนี้เหมือนเม็ดข้าวสารเลยนะครับ ที่แรกนึกว่าเป็นเม็ดพระธาตุนะครับแต่ดู เหมือนเม็ดข้าวสารแห้งนะครับเพื่อนๆเม็ดนี้นะครับ ได้วงรีได้สัดส่วนมากเลยนะครับผมจึงเชื่อว่าเป็นเม็ดข้าวสารนะครับตรงนี้ แล้วก็ ขอบก็ไม่เหลี่ยมจัดนะครับเพื่อนๆมน มนทื่อเลยนะครับเพื่อนๆดูนะครับ ข้างบนก็ยุบแยกนะครับเป็นธรรมชาติ ดูด้านข้างนะครับ เพื่อนๆดูด้านข้างนะครับ องค์นี้ไม่หนามากนะครับไม่หนา สมเด็จบางนางหนาอย่างว่าแหละครับเพื่อนๆ หนาบ้าง บางบ้างนะครับสมเด็จก็ แตกต่างกันไป ลักษณะก็เหมือนการตัด ขอบ ที่เป็น สำเร็จรูปนะครับเพื่อนๆปาดครั้งเดียวนะครับ ไม่เหมือนปาดด้านหน้ามาด้านหลังหรือปาดด้านหลังไปด้านหน้านะครับเพื่อนๆลักษณะการปาดตรง นะครับ อันนี้ก็จะเห็นชัดนะครับเพื่อนๆด้านข้างนะครับ ยุบแยก ลักษณะเป็นรอยหนอนด้นนะครับที่ขอบ ขอบพระวรคังต้องเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ ด้านหลังนี้ก็เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับเพื่อนๆดูนะครับ อ่าเป็นหลุมเป็นบ่ออย่างธรรมชาตินะครับ เป็น ก้านมะลิแห้งมีคราบน้ำมันตังอิ้วขึ้นมาเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย เป็นหลุมเป็นบ่อนี่ก็เม็ดเม็ดดำนะครับ เป็น เม็ดเหล็กไหลไผ่ดำ นี่ก็ยุบแยก หด เข้าไปในเนื้อพระ เป็นคราบทองนี้ก็คือคราบน้ำมันตังอิ้วนะครับเพื่อนๆ ผสมอยู่ในเนื้อพระ อันนี้เป็นมวลสาร จะมี เกสรดอกไม้ดอกไม้มงคล ที่ญาติโยมมาถวายพระในพระอุโบสถเจ้าพระคุณก็นำมาตากแห้งบดเป็นมวลสารนะครับเพื่อนๆ ในตำนานมีนะครับตำราก็บอกไว้นะครับ เจ้าพระคุณท่านนำสิ่งเหล่านี้มาเป็นมวลสารนะครับ ดูด้านหน้าอีกรอบนะครับ เพื่อนๆดู ลักษณะเป็นรอยแยกนะครับเนี่ย รอยแยก รอยแยก เป็นเหลี่ยมเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ แล้วก็องค์นี้ดูดีๆนะครับเพื่อนๆ เหมือนท่านมี มีตาด้วยนะครับเนี่ยมีตา เพื่อนๆดูนะครับมีตาสองข้างมีจมูกมีปากด้วยนะครับ อ่าหรือเราจินตนาการไปเองก็มิทราบได้แต่เวลาส่องนะครับเพื่อนๆมหัศจรรย์มากนะครับถ้าเรามองเหมือนท่านมองเรานะครับเพื่อนๆดูนะครับเนี่ย ที่ผมชี้อยู่นี่คือตานะครับเนี่ยคือตา ด้านฝานี่ตาด้านซ้ายแล้วก็จมูกแล้วก็ปากนะครับเพื่อนๆดูนะครับ อ่าเหมือนท่านกำลังนั่งมองเราอยู่นะครับ สมเด็จนี้มีชีวิตนะครับเพื่อนๆหลุมไหนแตกแยกหลุดท่านก็จะก่อตัว สร้างเสริมแต่งขึ้นมาใหม่นะครับ เราจึงเรียกว่าสมเด็จนี้ท่านท่านมีชีวิตศักดิ์สิทธิ์นะครับ ดู เหมือน เป็นรอยแยกรอยแตก เหมือนใบไม้แห้งนะครับเพื่อนๆแล้วเอามาบดลักษณะสีอย่างนั้นเลย เพื่อนๆดูใบไม้แห้งนะครับ ใบไม้แห้งดอกไม้แห้งจะสีน้ำตาลนะครับ สีน้ำตาลแห้งนะครับสีใบไม้แห้งที่เรานิยมเรียกกัน ก็เจ้าพระคุณท่านเอามาตากแห้งนะครับใบไม้เกสรดอกไม้มงคลในพระอุโบสถ แล้วท่านก็เอามาบดผสมเป็นมวลสารนะครับเพื่อนๆที่เราเห็นเนี่ย ผสมกับผงพุทธคุณผงมหาราชยังมีคราบ เนี่ยคราบน้ำมันตังอิ้วที่ผมชี้จุดตรงนี้นะครับเนี่ยขึ้น กล้อง สามสิบเอ็กซ์ เนี่ยเห็นเลยนะครับเพื่อนๆมีลักษณะเหมือนใบไม้นะครับเนี่ย เหมือนเป็นลายลายของใบไม้ก้านของใบไม้นะครับเพื่อนๆเนี่ย ละเอียดสุดแล้วก็ยังเจอลักษณะเป็นอย่างนั้นนะครับ นี่คือธรรมชาตินะครับเพื่อนๆซึ่งของเลียนแบบนี้ทำไม่ได้อย่างนี้นะครับ ดอกไม้ใบไม้มงคลเอามาบดบดแล้วก็มาเป็นมวลสาร เวลาผ่านไปร้อยเจ็ดสิบปีเขาก็จะก่อตัวขึ้นมาเหมือนเหมือนใบไม้แห้งนะครับเนี่ยเพื่อนๆตรงที่ผมชี้นี่นะครับ มองด้านข้างนี่เห็นหูสองข้างจดบ่านะครับ แต่มองด้านหน้าอย่างนี้ไม่ค่อยเห็น เพื่อนๆรับชมคลิปนี้แล้วถูกอกถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อใหญ่ส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ